สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้ก็หมูหันอีกแล้วอันนี้เป็นโปรโมชั่นวันแม่นะครับผมตลอดเดือนสิงหาคมของทางร้านร่ำรวยโภชนานะครับผมจาก สี่พันแปดร้อย บาทลดเหลือ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะแล้วก็วันนี้นะครับผมนี่เห็นไหม นี่เลยกระชายกับขิงนะครับผมนะ เราจะมาบอกวิธีการกินเจ้าสองตัวเนี้ยยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับผมในภาวะสถานการณ์แบบนี้เนาะไปติดตามดูในเทปได้เลยครับผม โอเค ตามธรรมเนียมประเพณีอย่างแรกนะครับผมอะไรแพงกินอันนั้นครับผมนี่หมูหันเลยตัวนี้จะเป็นหมูหันแบบหนังกรอบเนาะเดี๋ยวมาฟังดูว่ามันกรอบหรือเปล่า นะนี่ครับผม ซีอิ๊วหวาน อืม นะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำจิ้มบ้างเป็นซีฟู้ดนะครับ อืม โห หมูอ่ะจะมีแบบสองแบบอันนี้เป็นแบบหนังกรอบกินหนังแล้วก็เนื้อเอาไปทำอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นแบบฮ่องกงนะจะจะเป็นแบบว่ากินทั้งเนื้อและหนังได้แล้วก็ข้างในก็จะมีเป็นแบบว่ามันโถมาให้ อร่อยเลยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องหมูหันหนังกรอบ อันนี้เป็นบะหมี่แบบฮ่องกงก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นบะหมี่ฮ่องกงหรือว่าเป็นแบบข้าวผัดปู แทกึนแล้วก็ปอเปี๊ยะ อ่า อันนี้ อร่อยอยู่นะ ตอนแรกอะ เราดูว่ามันเป็นสีแบบจืดๆป่ะไม่มีแบบสีอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันจะไม่มีแบบรสชาติแต่ว่าพอกินไปอ่ะอูมามิมากต่อไปตัวนี้เป็นเป่าฮื้อเกียนคะน้าฮ่องกงก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นเป่าฮื้อหรือว่าบะหมี่อบขาเป็ดเนาะ เลือกได้ ยำแมงกะพรุนเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าน้ำมันงาหรือว่าจะเอาเป็นแบบยำแบบไทยๆก็บอกได้เหมือนกันถ้าฟังไม่ทันหรือว่าจำไม่ได้ก็เข้าไปดูในเพจแกได้เนาะแกจะมีเป็นใบบอกอยู่ว่าอะไรสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างเนาะ อืม อร่อย ต่อมาเรามาลองเนื้อเป็ดผัดพริกไทยดำเนาะ จะมีทอดกระเทียมด้วยหรือว่ามีเป็นแบบเมี่ยงเป็ดด้วยสามารถเปลี่ยนได้เช่นกัน อืม กินหนังเป็ดปักกิ่งกันบ้าง อืม โคตรกรอบอ่ะต้นหอมนะ น่าอร่อยว่ะอืมกูหิวแล้วเนี่ย แดกอะไรก็อร่อยนะ น่าลองปลาพงนึ่งมะนาวสามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะจะมีแบบเป็นทอดน้ำปลากับนึ่งซีอิ๊ว อันนี้เป็นแบบ นึ่งมะนาว อันนี้ใส่ อันนี้ก็ดี เริ่มกลิ่นมัวแล้ว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน กระชาย แบบสดๆเลยล้างแล้วนะแล้วก็ขิงแบบสดๆเหมือนกัน กินคู่กันเลย เนี่ย เป็นวิธีการกินที่ถูกต้องผมจะบอกให้เดี๋ยวตักน้ำซุปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง กระชายกับขิงกันนิดหน่อย นี่เป็นกระเพาะปลา มีปูด้วยเนาะนี่เนื้อปู ก็เดี๋ยวเราพักกินเราจะมาคุยเรื่องนี่กระชายกับขิงนะครับผมช่วงนี้กำลังมาแรงเมื่อกี้เห็นใช่ไหมว่าเรากินกระชายขาวแบบสดๆนะแล้วก็ขิงแบบหั่นแบบสดๆซึ่งแบบว่าคนส่วนใหญ่เขาจะเอาไปต้มแล้วก็คั้นน้ำกินกินแต่น้ำพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกินกันหรอกผมบอกเลยว่ามันผิดเพราะว่าสารไอ้ที่สำคัญน่ะที่อยู่ในกระชายขาวอ่ะมันไม่สามารถละลายน้ำได้วิธีกินก็คือต่อให้คุณจะเอาไปปั่นหรือเอาไปคั้นน่ะคุณก็ยังจำเป็นจะต้องกินเนื้อมันอยู่ดีหรือว่าจะกินแบบผมก็ได้นะแต่กลิ่นบางคนมันไม่ชอบอ่ะกลิ่นมันก็จะแรงอยู่ดีก็อันนี้แหละเป็นวิธีเป็นทิปแล้วกันเล็กๆน้อยๆกินยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด เนี่ยแหละส่วนเทปที่แบบว่าปั่นยังไงทำยังไงงานวิจัยเป็นอะไรแล้วก็สารสำคัญที่อยู่ในกระชายขาวและขิงอ่ะมีอะไรบ้างที่มันจำเป็นก็เดี๋ยวไว้จะทำเทปแยกไว้ให้ก็ไปติดตามในเทปหน้าแล้วกันเนาะวันนี้จะบอกเฉยๆว่า ปั่นกินคั้นกินน่ะดีแต่ว่าควรจะต้องกินทั้งเนื้อนะย้ำนะกินทั้งเนื้อนะเพราะว่ามันไม่สามารถละลายน้ำได้นะจ๊ะโอเค พอพูดสาระนี่รู้สึกแบบว่าไปไม่ถูกกินต่อแล้วกันเนาะ มาครับ วิธี แดกหมูแบบสายเถื่อน ฉีกน่องหมู อืม แดกน่องหมู อย่างนี้เลยจริงๆตัวนี้มันก็เป็นหมูหันแบบฮ่องกงได้นะแดกเนื้อหนังพร้อมกันในเวลาเดียวกัน เนี่ยฮะ กินหมูหันยังไงให้สะใจต้องแดกแบบนี้นะครับ กรอบอยู่ อืม อืม วิธีกินแบบ สายเถื่อนไม่น่าหมดนะห่อจิ้มกันไว้ตรงกลางครับ ห่อ จิ้มแบบสองรส อืม ท้ายครับ ก็อันนี้เหลือประมาณนี้แหละ อิ่มแล้ว น้องหมู เดี๋ยวอย่างสุดท้าย เดี๋ยวมาชิมตัวนี้กัน อันนี้เป็นของโปรดของผมเลยนะ อย่างสุดท้ายของวันนี้ครับผม จริงๆก็อิ่มแล้วนะ หมูหนึ่งตัวนี่เล่นเอาไปไม่เป็นเลย แต่ลองลองชิมลองชิม อันนี้เป็นตัวที่ผมหามานานมากเลยนะ ผมไม่รู้ร้านเฮียมีขายด้วย ผมไปกินตามพวกงานแต่งอย่างนี้ใช่ปะเนี่ย อืม คือน้ำไอ้เนี่ย ก็คือน้ำเชื่อมป่ะ แต่มันไม่หวานเลยอะแต่ว่า ตัวเผือกกับ ข้าวเหนียวอะหวาน คือกินคู่กันก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ผมยังไม่พอใจ มันต้องแบบว่าน้ำมันต้องหวานป่าวะ อันนี้เป็นของโปรดของผมเลยนะ ถ้า มีแบบร้านแนะนำอะคอมเมนต์มาบอกหน่อย เดี๋ยวจะซื้อมากิน คือเราคิดว่าถ้าเกิดน้ำมันหวานกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งอะมันน่าจะดี สายแบบ ขาขาดแล้วเนี่ย ตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะกินให้หมด แต่ว่า เจอฤทธิ์น้องหมูไปหนึ่งตัว ตอนแรกคิดว่าแม่งไม่เยอะนะ พอกินจริงๆเหี้ยเนื้อมาจากไหนวะ แม่งแบบเยอะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่สามารถกินหมดได้ เพราะไอเนี้ย ตัวที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะ แปะก๊วย คือบางอันมันทำไม่ดีมันก็จะขม แต่ว่าของเฮีย ไม่มีรสชาติขมเลย คือแบบกินได้แบบ ง่ายๆ เรื่อยๆ สบายๆเลยนะ คือไม่มีแบบรสชาติขม ไม่มีฝาด ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเลย เนี่ยกินเปล่าๆก็ได้ ไม่ขมเลย แต่ว่า กินไม่ได้แล้ว เนี่ยมันช่วงนี้กินน้อยยังวะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับร่ำรวยโภชนานะวันนี้อาหารทั้งหมด สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดจาก สี่พันแปดร้อย บาทเนาะ ตลอดเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เพราะว่าเทปนี้ลงไปเรื่อยๆไง สมมติคนมาดูปีหน้า เอ้ย เป็นอันนี้หรือเปล่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สิงหาคมก็ไปสั่งกันได้เนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม อ้อยเดี๋ยว ติดตามด้วยเทปหน้า เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าวิธีการคั้นน้ำกระชายแล้วขิงกินยังไง แล้วก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับผม ได้คุณประโยชน์เพียงแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้น ติดตามเทปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับผม